จะเห็นว่าตะขาบเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะทุกคนมาดูใกล้ๆกันเลยนะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเอาคนมาต่อตัวกันแบบนี้นะโอ้โหน่ากลัวทีเดียว สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้เลย Centipede นะคะ Centipede แปลว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวขอ Google Translate แป๊บหนึ่งนะอ่ะมาแล้วนะคะ Centipede แปลว่าตะขาบเหรอโอเคก็ในแบบนี้มันชื่อแบบตะขาบนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะแป๊บหนึ่งนะทุกคนเอ่อสร้างโดยหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านี่คือชื่อผู้สร้างนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยตอนนี้นะคะเราก็เอ่อมาอยู่ในแมปแล้วนะก็คือบอทแดดนี่คืออะไร ตะขาบเหรอ นี่คือตะขาบเหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมตะขาบในแบบนี้มันเป็นแบบนี้อ่ะดูแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะดูดิเห็นปะโอ้โหดูตัวยิ่งยาวขึ้น What that อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะอ่าตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ในแมปนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงตรงนี้มันจะมีรถบัสนักเรียนนะคะซึ่งรถบัสนักเรียนเนี่ยเอ่อใช้งานไม่ได้เพราะว่าไม่มีล้อรถนะล้อรถหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เหมือนกับว่าเราต้องไปทำการหาล้อรถมานะรถเนี่ยถึงจะใช้งานได้นะทุกคนตอนนี้พี่นิวยังไม่เจอตัวตะขาบนะคะอุ้ย เหมือนกับว่าจะเจอแล้วนะมันอยู่ด้านบนนู้นแสดงว่าในแบบนี้เนี่ยมันให้เราหาปริศนานะคะอ่ะอย่างเช่นเพื่อนคนนี้เขามีกุญแจใช่ไหมอ่าเพื่อนคนนี้มีกุญแจเพื่อนถามว่าใครมีกุญแจสีเหลืองนะคะเออไม่มีดิอุ้ยนั่นไงมาแล้วโอ้โหมาแล้วทุกคนมาแล้ว <laughs> วิ่งก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนะหนีตะขาบก่อนแล้วกันนะคะถ้าเกิดเราโดนตะขาบกัดเนี่ยเราจะต้องไปต่อตัวแบบยาวๆแบบนั้นนะคะอันนี้เราก็เข้ามาในเขาวงกตเห็ดนะคะเห็ดเบลเลอร์เลยเนี่ยเข้ามาทำไมเนี่ยเฮ้ยบอดแดดเอ้ยเพื่อนเรามีกุญแจอีกแล้วสามารถเปิดเข้าไปได้ฮะเจอค้อนเพื่อนเรามีอะไรต้องมีกุญแจสีส้มนะถึงจะไขตู้นี้ได้ซึ่งตอนนี้เวลาก็จะหมดเลยด้วยนะเหลือประมาณเอ่อไม่ถึงห้านาทีนะคะทุกคนตะขาบโอ้โหตะขาบมันกำลังไล่กัดเพื่อนเรานะคะเดี๋ยวเอาซะแบบว่าเราไม่กล้าเดินไปเลยนะทุกคนตรงนั้นนะมันต้องไปหากุญแจสีส้มมันทุกคนห้องนี้มีอะไร ห้องนี้โอ้โหห้องนี้คืออะไรเนี่ย What that แล้วก็เอ้ามาโผล่อีกทีประตูนี้งั้นเดี๋ยวลองเดินมาทางนี้ดูแล้วกันนะมีตัวอะไรปะเนี่ยยังไม่มีนะทุกคน อ่ะมาดูห้องนี้สิอันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะเป็นเหมือนห้องนอนมีตรงมีเตียงนะนอนได้หลายคนแต่ก็ดูแล้วไม่มีไอเทมกุญจงกุญแจอะไรเลยอะสามารถคานได้นะคะแบบนี้เออแบบนี้นะคะตะขาบมาแล้วนะทุกคนโอ้ my god ไปก่อนดีกว่านะแบบนี้เราจะรอดปะเนี่ยดูดิยังหาทางออกไปไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ไต่ขึ้นไปอ่ะอันนี้ห้องอะไรบอสแดดนี่เข้ามาห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีก็เข้ามาคือห้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีอะไรแบบว่าซ่อนอยู่หรือเปล่านี่แบบว่าไม่มี item อะไรให้เราเก็บได้เลยนะคะเนี่ยอันนี้คืออะไรต้องใช้ประแจนะในการเปิดเข้าไป แล้วประแจอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยจะหมดเวลาแล้วไม่ทันแล้วมั้งทุกคนชั้นบนก็มีนะคะชั้นบนอันนี้คืออะไรไม่ใช่มดแดดโอ้โหตายจะหมดเวลาแล้วตะขาบหายไปไหนเราก็ไม่รู้เพื่อนเราก็หาทางออกไม่เจอนู่นไงทุกคนตะขาบอยู่นู่นนะคะ มันกำลังเฝ้าเอ่อรถอยู่เลยนะทุกคนนะแล้วแล้วก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ดีกว่านะมันให้เราเลือกว่าจะให้มีตะขาบเอ่อสองตัวหรือว่าตัวเดียวนะเอาเป็นตัวเดียวก่อนละกันแค่ตัวเดียวก็แย่แล้วนะคะบอดแดดอ๋อมีเนื้อเรื่องด้วยเหรอโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เอ่อกองไฟนะคะ แบบนี้นะกำลังเข้าค่ายลูกเสือชุมนุมกองไฟกันอยู่นะคะ แล้วไงวนไปก็วนมา what that เอ่อตอนนี้กล้องหยุดหมุนแล้วนะคะ อุ้ย what that คืออะไรโอเคเราก็เป็นมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาทางออกอุ้ยอะไรอะเอ้าอะไรอยู่ดีก็หลุดนะคะ what that เดี๋ยวนะมีผู้เล่นกี่คนเนี่ยตอนเนี้ยเอ้ามีเราคนเดียวเดี๋ยวไปไหนกันหมด <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนมีเราแค่คนเดียวนะใน map นี้เออจะบอกว่าใน map เอ่อตะขาบเนี่ย map นี้นะคนเล่นน้อยนะทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยแบบว่าอธิบายไม่ถูกนะแต่ว่าคนเล่นน้อยไงอันนี้พี่นิวก็มาส่องเพื่อนก่อนนะคะจะเห็นว่าตะขาบเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะทุกคนมาดูใกล้ๆกันเลยนะนี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบว่าเอาคนมาต่อตัวกันแบบนี้นะโอ้โหน่ากลัวทีเดียวตั้งแต่เล่น map แนวนี้มานะคะตะขาบเป็นเอ่อสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดเลยนะปิกกี้กับสไปเดอร์แมนยังไม่น่ากลัวขนาดนี้เลย <laughs> ดูดิเอาคนมาต่อตัวกันนะโอ้โหอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันใหม่นะคะก็หวังว่าในตานี้จะไม่มีใครออกหรือหลุดจากเกมไปนะไม่งั้นแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่แล้วทุกคนแสดงว่าในตอนนี้เนี่ยต้องทำการเลือกนะคะว่าใครเนี่ยจะได้เป็นตะขาบหรือปะหรือยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในตานี้นะพี่นิวจะได้เป็นตะขาบหรือไม่ยังไงมดแดดมาดูกันนะคะตอนนี้กล้องหยุดหมุนแล้วอย่างที่บอกอ่ะปุ๊บอ่าใครได้เป็นตะขาบ ไม่ใช่เรานะคะ เราเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคน <laughs> เราต้องหาอุปกรณ์นะคะนี่ไงเพื่อเราเจอกุญแจสีแดงแล้วอ่าตามไปเลยนะคะอยู่กับเพื่อนปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจบอกเลยตอนนี้ตะขาบอยู่ไหนก็ไม่รู้ช่างมัน <laughs> โอเคตามเพื่อนมาแล้วนะคะไปเลยไม่นะตามไปตามไปอันนี้กุญแจสีฟ้าไม่ใช่นะคะเรามีเวลาประมาณสิบนาทีนะทุกคนในการที่จะหนีออกไปจากที่นี่โอเคเพื่อนเรามาเจอกุญแจสีม่วงตามไปเลยตามไปเลยเนี่ยประตูกุญแจสีม่วงโอ้ยอะไรตะขาบตะขาบเปล่าตะขาบปูตะขาบมาแล้วตกใจหมดเลยมันมาแล้วนะทุกคนมันอยู่ด้านหลังเราโอ้ my god ตามเพื่อนไปก่อนละกัน จะบอกว่าตะขาบในเกมนี้เนี่ยมันมาในรูปแบบคนนะแต่มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากอ่ะตามเพื่อนเราไปก่อนนะเพื่อนกุญแจเดี๋ยวนะนี่มันกุญแจสีม่วงหรือสีชมพูน่าจะเป็นสีชมพูนะคะต้องไปหาประตูอันนี้ไงอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่โอ้โหเจอแล้วนะคะมาเลยเข้าไปพร้อมเพื่อนเราเจอค้อนนะคะเราเจอค้อนแล้วโอเคเออเพื่อนมีตะขาบปะเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยตัวอะไรออกคนนะคะโอ้นี่ไงตะขาบอยู่นี่โอ้โหตะขาบอยู่ด้านบนโอ้ปะโถ ไปดีกว่านะคะโอเคตอนนี้เราก็หลบมาขึ้นด้านนี้นะคะ ไม่รู้ว่าตะขาบอยู่ไหนแล้วโอเค จำได้ว่าต้องเอาค้อนมาทุบตรงนี้นะ มาเลยนะทุกคนนี่เลย จัดมาโอเคเรียบร้อยแล้วมันจะให้เราทุบเข้ามาทำไมเนี่ยเฮ้ยบอสแดดมันดูไม่มีอะไรอะตรงนี้ก็ต้องใช้ค้อนเหมือนกันนี่ไงเมิร์ฟเข้ามาแล้วอุ้ยเจอกุญแจสีฟ้าเพื่อนเราหยิบไปแล้วนะคะ โอเคเพื่อนเราหยิบไปแล้วเพื่อนไปที่ประตูสีฟ้าเลยเร็วๆแต่คิดว่าเพื่อนเราจำได้นะเราก็ตามเพื่อนเราไปจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ยเฮ้ยเจออะไร เจอสเปรย์นะคะเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรอะเอาไว้กำจัดเอ่อตะขาบ <laughs> สเปรย์ฉีดตะขาบนะคะเจอแล้วเย่เราจะออกไปได้ใช่ไหม ต้องมาหากุญแจสีเหลืองอีกนะคะเพื่อเราเจอไม้กระดานนะแสดงว่าต้องเอาไปต่อเป็นสะพานแน่นอนนะคะตรงไหนอ่าตรงนี้นะคะทุกคนวางเลยเพื่อนแล้วก็ตรงนี้ใช้อะไรใช้ค้อนเรามีค้อน จัดไป นะรู้สึกว่าเรากับเพื่อนนี่ให้ความร่วมมือกันดีมากเลยนะคะมดแดดอ่าเจอประตูกุญแจสีเขียว นี่นี่เลยเพื่อเราเจอกุญแจสีเหลืองแล้วนะคะตอนนี้เหลือเวลาเอ่อสี่นาทีกว่าๆนะคะตะขาบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ที่รู้คืออย่ามาแล้วกันหุ้ย นั่นไงตะขาบอยู่นู่นนะคะนี่แหละฉีดไล่เลย ฉีดไล่ <laughs> ไม่เห็นได้ผลอะไรเลยเป็นตะขาบที่งงมากอ่ะเพื่อเราเจอกุญแจสีเขียวแล้วนะคะตอนนี้เพื่อเราก็กำลังเอากุญแจสีเขียวไปไขตู้เซฟนะคะแล้วดูกันว่าอ๋อไม่ตู้เซฟเป็นประตู แล้วต้อง what that <laughs> ต้องหากุญแจสีส้มไงเหลือเวลาแค่สามนาทีนะคะในการที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้ซึ่งเรายังไม่เจอกุญแจสีส้มเลยเพราะฉะนั้นเราลองตามเพื่อเราไปก่อนดีกว่านะคะดูซิว่าจะหนีทันหรือไม่ถ้าหนีไม่ทันก็คือไม่ทันนะทุกคนอ๋อรู้แล้วเราต้องหาประแจตรงนี้ให้ได้นะคะซึ่งยังไม่มีใครหาประแจเจอไง ประแจอยู่ไหนอะ หายากมากเลยนะคะสรุปนะคะไม่สามารถหาประแจเจออ้าวเฮ้ยโอ้โหจะบอกว่าตะขาบเราออกจากเกมไปนะคะเป็นที่รู้เรื่องนะคะว่าเอ่อยังไม่สามารถหาทางออกไปได้นะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มันยากจริงๆ <laughs> อ่าวันนี้พี่นิวก็ได้มาเล่นในแมปตะขาบให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะถ้าเกิดมีการอัปเดตให้ดีขึ้นกว่านี้ก็อาจจะมีผู้เล่นเข้ามาเล่นเยอะก็ได้นะทุกคนนะแต่ก็เป็นแมปที่ดีแล้วก็น่ากลัวมากนะคะอ่าวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะกับตะขาบนั่นเองนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆเฮ้ยตะขาบตะขาบตะขาบโอ้โหตะขาบหัวโต ดูดิทุกคนมาดูใกล้ๆดีกว่านะเอาหายไปแล้ว บอดแดดมันไวมากเลยนะคะนี่ล่ะถ้าเกิดใครเป็นตะขาบก็จะเป็นเช่นนี้แหละนะคะ เอาเฮ้ยนั่นไงโอ้โหมันกินเพื่อนเราแล้วน่ากลัวมากเลยดูดิอู้น่ากลัวอุ้ยให้ตายเถอะ บอดแดดโอ้โหนี่คือการส่งชีวิตตะขาบนะ มันเป็นตะขาบที่ไม่ไล่คนคิดดูดิเห็นไหมคะ โอ้แต่มันน่ากลัวมากดูดิแปลกมากโอ้ดูดิ เพื่อนคนนี้จะตายแล้วนะคะเนี่ยจะกลายเป็นตะขาบแล้วนะคะอีกนิดเดียวนิดเดียวเอาไงโอ้โหเป็นการส่งชีวิตตะขาบแล้วมันก็จะเอาคนไปต่อตัวแบบนี้นะคะโอ้น่ากลัวมากเลย